สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใส่ขอบนะฮะนี่นะฮะขอบแบบนี้แล้วก็ ซ้อนภาพแล้วก็มีขอบอย่างนี้นะฮะนักเรียน หลายคนที่ต้องการทำแบบนี้นะฮะในโปรแกรม Final Cut เนี่ย มันให้มาเลยนะฮะอยู่ใน Effect นะเอาอาจจะหาไม่เจอมาดูวิธีทำเลยนะฮะสมมติว่ารูปนี้ เราต้องการที่จะใส่ขอบนะฮะเราก็มาที่ Effect นะฮะเนี่ยคือ Effect นะฮะ ตัวแรกเป็น Transition นะฮะ ตัวที่ 2 เป็น Effect คลิกที่ Effect ขึ้นมา ทีนี้เราหาไม่เจอนะฮะ Effect มันเยอะ เรามาที่ Search ข้างล่างเลยฮะ พิมพ์ มันจะชื่อ Simple นะฮะ พิมพ์ S M นะฮะ แค่นี้มันก็ขึ้นมานะฮะ นะฮะ Simple Border นะฮะ เราก็พอเราเลือกตัวนี้ให้เหลืองแล้วเราก็ดับเบิลคลิกนะฮะ พอดับเบิลคลิกปั๊บหนาแล้วนี่ฮะ ก็จะได้กรอบนะฮะ เป็นสีเทาอ่อนๆ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีเราก็มาดูตรงแถบ Effect นะฮะ Video Effect ตรงนี้ก็จะมีขอบหนา เท่าไหร่นะฮะ สมมติเอาหนาๆแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนสี นะ ก็สีเขียวให้เด่นๆนะฮะ อย่างนี้นะฮะ เราก็จะสามารถที่จะทำได้เลยนะฮะ ใส่ขอบ ทีนี้เราอยากจะเอาภาพมาซ้อนนะฮะ เราภาพมาซ้อนนะ สมมติว่าเราจะเอาภาพนี้นะฮะมาซ้อนนะฮะ แล้วก็ วางปุ๊บ กด Q นะฮะ ภาพมาละ แล้วก็ ขยายยืดภาพหน่อย ยืดภาพปุ๊บ ยืดภาพเสร็จแล้วเราต้องการให้ภาพมันเล็กลงนะฮะ เราก็ปรับสเกล ปรับสเกล คลิกขวา transform นะฮะ ดึงภาพมาวางข้างใดข้างหนึ่งที่เราต้องการนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิก Simple Border นะฮะ มันก็จะเข้ามาตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนสี เปลี่ยนขอบเป็นสีม่วงกันแล้วกันนะฮะ กรอบมันก็จะเปลี่ยนสีได้แล้วก็ปรับขนาดให้เล็กให้ใหญ่ได้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ นี่คือวิธีการใส่ขอบอย่างรวดเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครอยากจะทำซ้อนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอก็ได้นะ ไม่จำเป็นเฉพาะภาพนิ่งนะ สมมติว่าเราอยากจะให้ วิดีโอเข้ามาซ้อนนะฮะ สมมุติว่าเป็นวิดีโอตัวนี้นะฮะ จะเอามาซ้อนนะแล้วก็ย่อก่อนนะฮะ มาที่ transform กดมาที่ scale นะฮะ scale แล้วก็ลดลง อันนี้เราจะลด เท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบนะฮะ จับมาวางที่ไหนก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วเราดับเบิลคลิก Simple Border ใส่เข้าไป มันก็จะซ้อนกัน เราเปลี่ยนขอบก่อนนะฮะ เอาเป็นสีเขียวก็แล้วกัน ให้หนากว่านี้หน่อย จะได้เห็นชัดเจนนะฮะ เราก็จะได้นะฮะ ส่วนกรอบข้างนอกก็เหมือนกันฮะ เดี๋ยวมันคลิกปั๊บเราก็จะได้นะฮะ นี่คือวิธีการใส่กรอบนะฮะ ใส่กรอบหรือใส่เฟรมนะ จำชื่อมันว่า simple border นะฮะ simple border search หานะฮะ เพราะว่าเอฟเฟกเราเยอะ โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะฮะ มีใครสงสัยหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปไหนเพิ่มก็ inbox แจ้งครูเข้ามาได้เลยนะฮะ